ลองฟังนี่สิคำคมเป็นได้แค่เก้าอี้แต่เป็นคนในใจเธอไม่ได้
ฮะ
โอ้
<laughs> โคตรของจองเลย
ของจงจัด
ของจองตรงไหน
โอ้ยเจอดัมเบ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดัมเบลใครกระโดดอยู่นะเอาวิวิทวิวิทเอาโอ้ยโดนทุบแล้วดัมเบลโดนทุบแล้ว
ล เอ้ยใครเรียกใครเรียกโอ้ย
โอ้ยโอ้ย ผม
ปล่อยนี่แหละ
โอ้
ข่อยจะยังไม่เรียกอะโอ้ยโดนทุบโดนทุบสมน้ำหน้า
ย help me help อ้าช่วยด้วยเออตาย
เราต้องนิ่งอะต้องนิ่งให้มากที่สุดอะไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะ
ตายโง่
โหตายเราตายเพราะฉันอยู่ไหนเอ่ย
ไม่บอกไม่บอก
ไหนอ่ะเอ้ยอยู่ไหนอ่ะ
เราต้องนิ่งให้มากที่สุดละน่ะเฮ้ยมันเดินมาแล้วเอ้ยมันผ่านเราไปเฉยเลย
อ๋อ
เอ้
ดีมาก
ยไม่เจอให้เหลือ10 วิก่อนดีกว่า
กดเลย อ้า
เรียกเลย
เจอแล้ว
สวัสดีจ้าวิ่งเอาวิ่งวิ่ง
เนี่ยเก้าอี้เก้าอี้เอ้ยเก้าอี้เอ้ยเก้าอี้
เฮ้ยวิ่งโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เจอเดี๋ยวลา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 
โอ้
นี่อยู่นี่จ้า
โห
ชนะ